อ๋อสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่กับผมครับ ซึ่งอยู่กับช่องนี้มีชื่อว่า เอฟ ซี YouTube นะครับ ช่องอื่นเขามีให้เป็น เอฟ ซี ไม่เอาเนาะ เอา YouTube แทน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ ก็เป็นเกมแนวฆาตกรนั่นแหละ สาเหตุที่ผมมาเล่นก็คือผมชอบนะครับ คือตรงเนี้ยถ้าใครถ้าใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟก็สามารถปรับได้ว่าคุณจะเป็นฆาตกรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเป็นผีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นอะไรก็ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ผมเข้ามาบางแบบอะมันมันจะมีเป็นแบบ เป็นเป็นช่างไฟอะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะที่ปรับอะที่เขาปรับอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นกันนะครับ เออซึ่งผมก็มีชื่อตามที่เขาให้มาแล้วนะครับ อืมนั่นแหละ ตั้งชื่อเองแล้วมั้ง ไปครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นกันนะครับ ไป เอาละครับก็มาแล้วนะครับ นะไม่ได้เป็นฆาตกรเป็นไรฮะโอ้โห การมองเห็นไฟได้แล้วตอนนี้ อ่าห้องเราก็ต้องมาทำการช่างไฟ ผมตายเมื่อไหร่ผมจะตัดการที่ว่านั่นนะ ผมจะกัดแล้วก็ไปผมจะผมจะตัดแล้วก็ผมจะไป ไปเซิร์ฟอื่นไป map อื่นอ่ะ อืม คุณรู้บอกเราแหละ ห้องนี้ก็เออนั่นแหละ เออ ขอให้ไม่มีฆาตกรเลย ผมเล่นโหมดที่มีฆาตกรหนึ่งนะ เพราะผมไม่อยากเป็นเสี่ยงการตายด้วย ดึงห้องนี้อ๋อนี่ไงมาตุอ๋อนี่ไงช่าง เก็บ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 เรียบร้อยนึกว่าลงท่อ คนนี้มันแปลกๆนะ เออ มาทำไมเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้พยาบาลห้องพยาบาล เฮ้ยมันเล่นยังไงวะ อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง เจ็บจัง เฮ้ยเจ็บจังเจ็บจังเฮ้ย เฮ้ย จังเว้ย เฮ้ย ต้องรอเวลาใช่ไหม เขารออยู่ ใครเป็นฆาตกรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วใครมันจะไปรู้หรอ <laughs> ระหว่างรอก็ไปทำห้องอื่นก่อนเอออยู่ไกลไม่ต้องไปรอเลย ไปทำดีกว่า เดี๋ยวพอกลับมาแล้วค่อยทำอืมไม่มีเยอะ ระแวงหมดเลยนั่นเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมจมอะไรกันเอ๊ะ อย่าคิดนะเพื่อนอย่าคิดฆ่าเรานะ เฮ้ย อ๋ออ๋อใช่ไม่หรือว่าคิดเสียงคุณลงท่อ เราต้องเบาเสียงหน่อยอืมอ่ามีคนดูกล้องโอเค แล้วเราก็ต้องไปห้องนี้ เฮ้ยไอ้นี่มันแปลกๆมันออกมาจากท่อ ไอ้นี่มันแปลกๆแล้วเอ้ยไอ้นั่นไงนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมโอ้นั่นนั่นเห็นทุกคนเห็นไหม เห็นมันเห็นเหมือนที่ผมคิดไหมทุกคนอ่านั่นเห็นไหม ผมเล่นเป็นนะเออ ตามผม ตามผม เป็นอัจฉริยะ อยู่ดีๆก็ตามไม่ได้สงสัยตั้งแต่แรกแล้ว อืมใครตาย นี่น่าสงสัยสุดแล้วมันลงมาจากท่อเออเห็นไหมทุกคนเห็นนะ ใครอ่ะตกลงใครโอเคอ่ะอะอะไรนะไม่รู้ไม่รู้อ่านไม่ออกไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเว้ย ไม่เก่งเก่งสังคมเออ อืมขอตัดแล้วกันนะ เอาละครับมันคุยเรื่องไอ้นี้กันแล้วนะครับไม่ใช่ผมมันไม่มีชื่อผม บางทีผมแกล้งมันไงบอกว่านี่นี่ผมนี่เป็นฉันนี่เป็นฉันนี่เป็นเออเรียบร้อย แล้วใครมันจะไปฟังวะเออนั่นน่ะดิ มันบอกว่าใครนะ ไอ้อะไรวะไอ้ไอ้คนที่ชื่อนี้อ๋อไอ้นี่ไงน่าสงสัยอยู่แล้วไอ้ส้มมันน่าสงสัยสุดมันลงมาจากท่อ ขึ้นมาจากท่อใครบ้าลงมาจากท่อ แล้วมันตรงเป๊ะกับไอ้การที่ว่าขึ้นท่อด้วยนะ ผมเล่นด่านที่มันเป็นด่านเก่าๆอ่ะด่านใหม่ด่านเก่าสุดเลย เรียบร้อยขอตัด เมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้ส้มครับไอ้ส้มมันถูถูติดแล้วถูเตะแล้ว อ่าฮะกด เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ไม่ใช่เสียงใครนะครับ ฮะ มีคนกดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ ใครวะ อ๋อไอ้นั่นไง มีคนกด มันบอกว่าไอ้นั่นน่ะ เป็นไอ้ไอ้แดงเข้มอะแดงเข้มมากๆหมดไป ตัด ผมตัดตอนที่มันเหลือประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ต่อตัดขอตัดตอนที่มันหมดแล้วกันโอเคครับดูเตะแต่ไม่ใช่ อือฮึ เฮ้ยมันแปลกๆอะไรแปลกๆ อืม เย่ มันหลุด เออเออเออเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขอตัดนะ โอเคนะครับเมื่อกี้ฝั่งดีเป็นผู้ชนะนะครับ อีพอตเตอร์แพ้ อืมอันต่อไปเราจะเล่นเป็นอะไรดี อันต่อไปคงเป็น อืมดาวอะไรสักอย่างนั่นแหละเอาไปเลยแล้วกันเนาะ ฮ่าฮ่า พอละ ไปเลย ผมเป็นชายปริศนาที่ไม่เคยบอกอายุหรือว่าอะไรเลย ดูจากรูปร่างก็ก็เอาเดาเอาเองแล้วกันอยู่ปออะไรอ่ะอยู่อยู่แค่ปอนะยังไม่ถึงม เดาเอาเองแล้วกันนะ ระหว่างรอ ที่ไงมาถึงแล้ว เอออีกคนนึงมึงคุ้นๆแฮะ เอาละทุกคนตอนนี้ก็มาเล่นแล้วนะครับโอเคนะครับ โอเค impostor impostor โอ้โห impostor หนึ่งโอเคจะเป็น impostor กับสลับคนที่เป็น impostor มันจะเล่นยากกว่าเดิม ใครจับมันได้ก็คือมันตายเลย อันนี้ก็ไปทางข้างล่างใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ไปทางนี้เออลงไปข้างล่างเฮ้ยปิดดิปิดเออ ทางนี้นี่นี่ไงเจอแล้ว งั้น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 นั่นนั่นยังไงล่ะโอ้โหเออเออติดติดติด อันนี้ต้องล่ามใหม่ด้วยนะ อุ้ยมองไม่เห็นเอ้ยนี่ไงถึงอ๋อ เกือบพูดละ อ่านั่นนะ เต้นยากว่ะ เนี่ยเออติด เมียนเออติด ติดอ่าอย่างนั้นเลยลงมาข้างล่าง เนี่ยมันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ผมตายเมื่อไหร่ผมรีบตัดเลยนะ โอ้โห ใครมันตาย ผมก็จะไม่พูดนะว่าผมอยู่อยู่ที่ตรงไหนเพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ ใครๆก็รู้ใครจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ ใคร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 เป็นใครเป็นคะ ไอ้ไอ้นี่เหรอไอ้นี่อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ๋อไม่ละ ไอ้นะครับแม่ผมสั่งให้มาเฝ้าร้านนะครับก็เลยได้ยินเสียงรถอืม มีพิรุธหลายคนจังวะ ไปนะครับอาจจะได้ยินเสียง รถผ่านนิดนึงนะครับเออ ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปช่างมันฟังเสียงผมก่อน เอาละตอนนี้เราอัดหลายชั่วโมงแล้วมั้ง ไม่ถึงชั่วโมงไม่ว่าอะไรมันอ่ะ อืมไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่เกี่ยวอ่ะนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ว่าว่าแล้ว เพื่อนเห็นไหนดิเพื่อน เพื่อนเห็นหน่อยดิ เห็นหน่อย โอเคตัด นี่ครับเริ่มเล่นแล้วนะครับ มันจะได้กดไหมเนี่ย มันรัวๆขนาดนี้เลยอะ เอาละครับเอาละครับตอนนี้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เสียงแม่ผมมันเข้าครับทุกคน เสียงแม่ผมมันเข้า โอ เคครับเมื่อกี้ไปให้อาหารปลามาแล้วนะครับ แล้วแม่ก็โอ้ยไม่เป็นไรครับ อ่ะ เอาละไปเริ่มต่อครับโอเคไม่ได้ตายเนาะ ก่อนหน้านี้ไม่มีคนพิมพ์เลยเหรอ นี่มัน เอ ไอ ไว้เนี่ย เลือกคนที่มันหมดแล้วกัน อะ อะไรผมมาเกี่ยวอะไรอะ ผมเกี่ยวอะไร ถามคนนี้ เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ เขาเกี่ยวอะไรโชคดีนะที่มันที่มันเท่ากันอะ ผมไม่เกี่ยวอะไรนะ ไม่เชื่อยืนยันได้เลย ผมใส่ต้องเอาตัวทดลองอีกคนหนึ่งอะไปเล่นยังไง วิธีโกงอะวิธีโกงก็คือ ทดสอบเพื่อนหรือใครก็ได้ ทดสอบไงทดสอบว่าเออนี่ไงคนเนี้ย เอาทดสอบว่าไอเนี้ยลองไปลองไปเอาเอาเข้าไปลองไปท้าทายคนอื่นว่า อันนี้เราเป็น impostor เอ้ยไม่ใช่เราเราลองไปท้าทายคนอื่นที่มันอยู่ในนี้กัน ไม่ใช่แบบรูปร่างแบบนี้นะ เป็นลักษณะเพิ่งกี้นี่เลยอะ ลองไปท้าทายดูถ้าคนนั้นเป็น impostor และเราคนนั้นก็ถ้าคนนั้นเป็น impostor ตัวประกอบเราเป็น impostor แต่ถ้าเรารู้ ใครก็ได้เป็นเป็นตัวทดลอง ถ้าเรารู้ก็ ถ้าเรารู้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรารู้เราจะเราจะรู้ได้ทีว่าไอคนนั้นเป็น impostor แล้วเกี่ยวอะไรวะ คือมันชอบมั่วๆอะไรแหละมันโง่เพราะอะไรล่ะเออ เห็นแล้วเหมือน เอ ไอ เลย มันเป็นอ่ะโอเคมันเป็นบอท เงี้ยว คอตโกหนึ่ง สักไข่สักกลุ่มหนึ่งแหละที่มันไปกดไอ้เนี่ย หรือแม่ก็เป็นคนดีฮะเราไปทางนู้นเออใช่ อ่าไปข้างล่างเพื่อนไปข้างล่างเอออย่างนั้นแหละ เราลงจากข้างล่างตรงนี้เลยเราก็ไปจากฟูไปจากห้องนู้น ไปไม่ได้ ฮะมีการดูกล้องไม่ใช่ไหมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้ามาแล้วเราก็ดู มันสามารถเดินทางมาอีกช่องนึงได้เลยนะเนี่ย มันก็แค่จำลอง อืม ก็คือแผนที่แล้วก็เดินไปข้างหน้านี่อ่า อ่า สวัสดีเพื่อน โอเค อยู่ตรงนี้ไง หนายาลำนี้ ก็เหมือนกับยานที่เราไปเจอวันนั้นแหละที่เราไปเจอก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคน ภารกิจต่อไป เป้าหมายของเราก็คือต้องทำงานให้หมดทุกคนครบครบทุกคนถ้าครบก็คือเราสามารถชนะ impostor ได้ เราก็มาทำงานตรงนี้ไอ้คนนี้แปลกๆซะแล้ว ไกลๆดีกว่า มันตรงกันหมดเลยเหรอ แปลกๆแหละเออ ตรงกันหมดเลย ใส่ไฟบ้าเลยตรงขนาดนี้เป๊ะๆเลย อ้า ก็ทำไมนี่ ให้ ขอท้ามันนะแต่ผมตายผมผมจะไม่อ่านแล้วโอเค ทุกคนรู้จักเด็กแว้นไหม <laughs> วันนี้เราจะมาเป็นเด็กแว้นกันนะ รู้จักเด็กแว้นไหมไม่ใช่เด็กแว้นชีวิตจริงนะ เด็กแว้นใน Roblox แหมไม่ได้อ่านนานเลย ไม่ได้อ่านนานแล้ว Roblox เย้เป็นผู้ชนะ แค่นี้แหละ จบคลิป